ถ้ามันวิ่งทางนี้เดี๋ยวผมคว้าไว้
ลาเห็นยัง
ผมเห็นแล้วนี่อยู่ตรงแยกเลยเห็นแล้วพี่
เออ
ตรงแยกเลย
เอานะ เอานะช่วงไปจอ เอาเลย หยุด
ลุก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 
ไม่มีครับ
มามามาเอามีอะไรวะ
ไม่มีครับไม่มี
ตำรวจนะ ชื่ออะไรน้อง
อะไรพลังครับ
พลังนามสกุลอะไรฮะ อายุเท่าไหร่น้อง
สามสิบครับ ไม่มีอะไรจริงๆใช่ไหม
ฝั่งนี้
ตอนนี้เราโดนจับนะ
อันนี้เป็นหมายจับเรานะ หมายจับที่ สองสองแปดทับสองห้าหกหก ศาล อาญาธนบุรี ลงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้อหา ปราศจากเหตุอันควร พรากเด็กอายุยังไม่เกิน สิบห้า ปีไปเสียจากบิดามารดา เข้าใจนะ
เองรู้ว่าเด็กอายุเท่าไหร่
รู้ครับ
อายุเท่าไหร่
สิบเอ็ดครับ
อายุสิบเอ็ดเล็งลองคิดดูว่าเด็กอายุสิบเอ็ดเนี่ย มีวุฒิภาวะแค่ไหน
ครับ
แทบไม่มี เล็งก็มีเด็กคนนี่
ครับ
ใช่ไหมอายุเท่าไหร่
อันนั้นสิบห้าครับ
เออทำไมเด็กหมดเลยอ่ะ
ก็เขามาติดผมเองครับ
อ้าวอย่างนี้ไม่แมนเลย เองเคยโดนข้อหาแบบนี้มาก่อนนี่ใช่ไหม
ก็เคย มีพระผู้เยาว์ตั้งแต่เป็นเยาวชนครับ
ผู้หญิงอายุเท่าไหร่
ตอนไหนครับ
ตอนเยาวชนของเองอ่ะ
ก็ประมาณสิบสามสิบสี่ครับ
อายุเท่าไหร่เนี่ย
ตอนนี้สามสิบครับ
เออแล้วทำไมมายุ่งเด็กต่ำกว่าสิบห้าหมดเลยอ่ะ เป็นไรวะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ไม่ต้องยิ้ม อายุเท่าลูกลูกเองผู้ชายผู้หญิง
ก็ผู้หญิงกับผู้ชายครับ
สิบขวบนี่ผู้ชายผู้หญิง
ผู้หญิงครับ
เท่าลูกเองเลย มันรู้สึกไงบ้างล่ะ ปลอดภัยแล้วนะลูกนะ
ใจไหม
กระบวนการ นะครับ
พ่อกับแม่ก็อยากจะขอขอบคุณผู้การจังหวัด ค่ะที่ช่วย
ครับ
แล้วก็พี่ๆทีมงานทุกคนที่ช่วยค่ะ
ครับเป็นหน้าที่อยู่แล้ว
ค่ะถ้าไม่ได้เขาก็แย่เลย
ครับ
อืมใช่พี่เขาก็โทรไป
โทรไป
ตอนแรกก็ใจเสียแล้ว คิดว่าคงจะเงียบ
ไม่รู้จะไปปรึกษาใครแล้วครับตอนแรก
ค่ะ
ครับ
ได้ยินเสียงโทรศัพท์ไปก็
ใจชื้น
มันเหมือนกับมันมีความหวังขึ้นมานิดนึงนะครับว่าพอได้ยินเสียงเอ่อรู้สึกมั่นใจมากขึ้นแล้ว
ค่ะ
พอมาวันนี้โอ้โหขอบคุณมากเลยครับ
เพราะ เพราะว่า โตโตขึ้นอยากเป็นอะไร
อยากเป็นตำรวจสืบนครบาล
โอ้โห เยี่ยมมากเยี่ยมมาก